แดงๆก็คือทำงานแล้ว
เดี๋ยว น้องนางรำนะคะ นางรำ รอรอพระอาจารย์
เอ๊ะ ใครเห็นไม้วางตรงไหนบ้าง
อาจารย์วางตรงไหนเมื่อกี้ อาจารย์ถือไปตรงไหน
เออไว้ในกางเกงหาไม่เจอ
เออจริงๆเออ พี่เอาใส่กางเกงไว้
หาผ้าพันคอเราไปไว้ไหนผ้า
ได้ไหมได้ไหม
พันที่คอ
เดี๋ยวใครเป็นดีเจช่วยมาเร่งเสียงดนตรีให้หน่อยนะ อ่าตอนนี้จะจุดธูปจุดเทียนหรือว่าลำก่อนหรือว่าไงเนี่ย นางรำพร้อมแล้วพ่อพาม พ่อพามมีคนไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาจอยก็ได้ นะระฆังอ่ะ นั่นน่ะเราไปถือน่ะไปถือไปนั่งนั่งข้างๆกันเลยไปนั่งข้างๆกันเลย ใครที่จับเครื่องไม้เครื่องมือระฆังนะเชิญไปนั่งข้างหน้าได้เนาะ
เอาอันไหนครับอาจารย์เปิด
อะไรนะนี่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  อ่าเราช่วยดูดูดูนี่นะเปิดหน่อย
เปิดยาวเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ไม่ไม่เปิดเพลงนี่ตอนเขาลำเนี่ยเวลานี้เสร็จแล้ว
พูดถึงว่ายาวยาวทีเดียวเลยใช่ไหมครับจนจบ
แค่แค่แค่เพลงเดียวเลยเพลงเดียวเลย เราเราจะลำตรงไหน ตรงตรงหน้านั่นนะ
แม่ลูกสาวไม่รำแม่แม่ไม่ยอมรำ แม่แม่แม่สองแม่
ก็เชิญ หลวงพ่อได้จุดธูปจุดเทียนก่อนนะลูกนะ บอกกล่าวฟ้าดินก่อนแล้วก็จะเปิดด้วยนางรำนะครับ ครับเริ่มได้เลยนะ
ครับกำลังจะเริ่มพิธีบวงสรวง บวงสรวง พิธีไหว้ครู
เมื่อคนดีเจอคนดีต้องดีแน่ ขอคนดีอย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว ทุ่มเททำความดีสุดหัวใจ อีกไม่นานเกินไปจะได้ดี มีเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า เม็ดทรายแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็ต้องผ่านความอดทน หากมือเราแบวางอยู่อย่างนี้ โลกจะหยุดในทุกที่และทุกหน แต่ถ้ามือจับมือกันในบัดดล โลกจะเริ่มต้นหมุนตามมือเรา ยศและลาภหาบไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เงินทองส่งเราถึงแค่โรงพยาบาล ตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่สบาย ลูกหลานส่งเราถึงแค่เชิงตะกอน ตอนที่เราหมดลมหายใจ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ พ่อครูใหญ่พ่อครูถนอมได้นำพาลูกศิษย์ลูกหา กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั่วโลกเลยได้กระทำ ก็คือการสร้างบุญนั่นเอง วันนี้เป็นมหามงคล เป็นการบูชาครูของพ่อครูใหญ่ของพวกเรา เป็นการบอกกล่าวเทพไทยเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้เสด็จมาประสิทธิเม ประสิทธิเม ประสิทธิเม ได้มาอำนวยอวยพร เบิกความเป็นมงคล สิริมงคล สัพพมงคล มหามงคล เอกุอันเป็นมิ่งมงคลชัยนั่นเอง ผู้ที่ได้เข้าร่วมในพิธีในวันนี้ ถือว่าเป็นมหามงคลยิ่ง จุดเทียนอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เปิดซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ได้
กราบนิมนต์ครับผม พี่เจี๊ยบครับผม
แม่อุ้ยนะคะ คือคุณแม่ของพระอาจารย์ถนอมนะคะ
ครับแม่อุ้ย เออทายาหม่องทาหน่อยครับ อ่าครบพอดีเลย เป็นวาระองค์การขอต้อนรับ ท่านอาจารย์พราหมณ์ ญาณบารมี พระนารายณ์ศรีนารายณ์ เป็นลูกเป็นหลานในสายญาณบารมี ของพราหมณ์อาจารย์เสียงสวรรค์ หลายท่านก็เพิ่งขึ้นเครื่องมาลงมาเมื่อเช้านี้ อย่างคณะของท่านอาจารย์เบ้นจากสมุทรปราการนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญไม่ใช่ครับ เขากำหนดมาแล้ว อ่ะ อาจารย์พราหมณ์บรรลือสังอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะเปิดด้วยการร่ายรำ
นางรำไปไหนละ
ของนาคีน้อย แต่ทีนี้ก่อนที่จะ
เปิดดนตรีเลยดนตรี
ร่ายรำนั้นก็ต้องอัญเชิญ
อันนี้กล้องดูไหม เอาไปเอาไปด้านหน้าได้ไหม
พญานาค
มันไม่ไม่แดดละยกไปด้านหน้าถ่ายเข้ามาตรงนี้ใช่ใช่ใช่
ผู้เป็น อธิบดีที่ปกปักรักษา